เงาอำลา เด็กหญิงมะลิมักจะรู้สึกโดดเดี่ยวในบ้านเก่าที่เงียบสงบ วันหนึ่ง เธอก็ตื่นมาพบตุ๊กตากระเบื้องเคลือบตัวหนึ่ง วางอยู่บนขอบหน้าต่าง มันงดงามไร้ที่ติ ราวกับเพิ่งออกจากกล่องใหม่ๆ มะลิกอดมันแน่นด้วยความดีใจ แม่กับพ่อที่มักจะวุ่นวายอยู่เสมอ เพียงแค่พยักหน้าเล็กน้อย เมื่อมะลิวิ่งเอาตุ๊กตาไปอวด น่ารักจังลูก แม่บอกอย่างเหม่อลอย อีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ตุ๊กตาอีกตัวก็ปรากฏขึ้น คราวนี้เป็นตุ๊กตาผมสีน้ำตาลนุ่มสลวย ไม่ใช่ผมเปียสีดำเหมือนตัวแรก แต่มันก็ยังคงสะอาดบริสุทธิ์ ราวกับไม่เคยถูกสัมผัส มะลิวางมันลงข้างตุ๊กตาตัวแรก เท่าสังเกตเห็นเงา คล้ายมือโบกไหวๆจากนอกหน้าต่าง หรือบางครั้งก็เป็นภาพสะท้อนวูบไหวบนกระจก เธอคิดว่าเป็นแค่จินตนาการของตัวเอง ตุ๊กตาเริ่มเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ แต่ละตัวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ก็สมบูรณ์แบบไร้ตำหนิเสมอ มะลิจัดวางพวกมันอย่างเป็นระเบียบบนชั้นวางของในห้องนอนของเธอ ห้องของเธอเริ่มเต็มไปด้วยเพื่อนเงียบๆที่จ้องมองอยู่ เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว เธอพูดคุยกับตุ๊กตาเหล่านั้น เล่าเรื่องราวประจำวันของเธอให้พวกมันฟัง เกี่ยวกับบ้านที่เงียบสงัด เย็นวันหนึ่ง ขณะที่แสงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้ามะลิก็พบตุ๊กตาอีกตัว ตัวนี้พิเศษกว่าทุกตัว มันสวมชุดกระโปรงสีฟ้าตัวจิ๋ว เหมือนกับชุดที่มะลิเพิ่งใส่ไปเมื่อวาน ผมของมันถูกจัดแต่งทรงเดียวกับเธอ ดวงตาของมันแม้จะเป็นแก้วใส แต่ก็ดูเหมือนสะท้อนแววตาไร้เดียงสาของเธอเอง มันคือภาพจำลองขนาดเล็กที่สมบูรณ์แบบของตัวเธอเอง มะลิหอบหายใจเฮือกหนึ่ง ความรู้สึกเย็นยะเยือกแล่นผ่านสันหลัง เธอเงยหน้าขึ้นมองไปยังหน้าต่าง คราวนี้ภาพสะท้อนนั้นชัดเจนกว่าที่เคย มันคือภาพสะท้อนของตัวเธอเองในกระจก แต่ภาพนั้นดูไม่เป็นธรรมชาติ ใบหน้าในภาพสะท้อนกำลังยิ้มกว้าง รอยยิ้มที่ชวนขนลุก มือเล็กๆของมันยกขึ้น โบกมือช้าๆ เป็นการอำลาอย่างเงียบงัน มะลิยืนตัวแข็ง มือของเธอเองก็ยกขึ้น โบกตอบเงาของตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว